เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ ฟุตบอล THAILEAGUE สองครับ matchday ที่ ยี่สิบแปด ครับ Suphanburi FC ครับเปิดบ้านสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับพบกับทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ นี่ครับเอาละครับนี่คือเสียตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ Suphanburi FC ครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูสวิทย์ขับเปี่ยมครับ กองหลังสามคนครับกรวิทย์นามวิเศษ โจเซฟโอบามาแล้วก็ณัฐวุฒิสาแลครับกองกลาง สี่คนนะครับเบอร์สองเจจินศรีปราดนะครับสิบแปดพิรัตน์จันทวงศ์นะครับนิรุตเอ่อสามสิบเอ็ดนิรุตเจริญศรีแล้วก็เบอร์สามครับรัชนนท์กัญญาทองครับ เอาละครับเริ่มการแข่งขันครับ ทางด้านฟุตบอล THAILEAGUE สองครับเกมระหว่าง Suphanburi FC ในชุดสีส้มครับพบกับทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ ในชุดสีขาวนะครับ เจจินครับย้อนคืนกลับมาที่กรวิทย์ครับ กรวิทย์ให้มาที่ทางด้านณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิเคาะให้มาที่กุสตาโวกุสตาโวใส่ด้วยซ้ายเลยครับโอ้โห ไปเข้าสองทางด้านอิทธิพล เอาละครับขึ้นมาครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับค่อยๆต่อบอลนะครับยังไม่เร่งเข้าทำจังหวะอ้าวตัดขึ้นมาได้โยเซฟโอบาพลาดครับแล้วได้ยิงจังหวะนี้โอ้โหยังเบาอยู่ครับ เอาละครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นมาครับแล้วได้ยิงปั่นโค้งๆโอ้โห แล้วยังไงครับได้ซ้ำก็ยังไม่เข้าครับว่าจังหวะสามโอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำ Suphanburi FC ครับ โอ้โหเซฟไปสองครั้งแต่ครั้งที่สามนี่ไม่ไหวแล้วครับทางด้านสาวิตครับ โอ้โหจังหวะแรกนี่เซฟได้แล้วนะครับสาวิตครับจังหวะสองก็เต็มเต็มครับ กำกำลังจะถอยไปรับแล้วนะครับโอ้โหแต่จังหวะสามแบบนี้ไม่ไหวครับเข้าเสาไกลเลยครับ จังหวะแรกว่าเซฟเดย์แล้วนี่จังหวะสองนี่ออกมาบล็อกได้เยี่ยมนะครับสวิต แต่ต้องชมการยิงของทางด้าน เอาละครับอดิศักดิ์ครับจะทุ่มเข้ามา เกี่ยวบอลไม่ได้ครับสุพรรณบุรีครับเอาแล้วปั๊มมาจังหวะนี้ยูกิยูกิมาบาใส่ด้วยซ้ายโอ้โหมาไปตรงตัวอิทธิพลครับ โอบามา ให้มาที่ทางด้านนิรุตนิรุตหยอดขึ้นมา หมงเคลียร์ไว้ได้ครับ บอลกลับที่เพนนัทครับ ขยับมาเอากุซาโวกุซาโวยังไงครับกุซาโวได้ยิงซ้ายโอ้โห มาบอลไปติดจังหวะสุดท้ายครับมาบล็อกของปิยชนกครับ มาเหมือนเหมือนท้ายบุกเลยครับแต่อย่าพลาดเหมือนกันนะครับทางด้าน Suphanburi เอฟซี ครับโดนลงโทษมาแล้วนะครับ เจจิน ให้มาสิทธินันสิทธินันได้ยิง ไม่เต็มข้อเท่าไหร่ครับอ้าวแล้วไปฉกมาได้ครับจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โห เข้ามือทางด้านอิทธิพลครับ ลูกี้บามบาครับเปิดเข้ามาแล้วได้โอ้โหอ้าวแล้วจังหวะนี้จิ้มโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับ ว้าเก็บตกได้แล้วครับทางด้านณัฐวุฒิสาแล้วครับลูกี้บามบานี้ได้สองขาครับ ขาซ้ายก็ได้นะครับขาขวาก็ได้ครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาณครับ ลูกิบามบะวิ่งเข้าปาปัน เหินข้ามคานออกไปครับ อิทธิพลเปิดขึ้นมาแล้วก็ จบครึ่งแรกครับ
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้เข้าการแข่งขัน
ฟุตบอล THAILEAGUE สองนะครับ ระหว่าง Suphanburi เอฟซีกับเชียงใหม่
Suphanburi เอฟซีศูนย์
เอฟ ซี นะครับเป็นทางเชียงใหม่เอฟ
เชียงใหม่เอฟซี
ซี ครับ
หนึ่ง
ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในครึ่งแรกครับ จากทางด้านสุภชัยผู้ทองนะครับ
ขอเสียงปรบมือเชียร์ Suphanburi เอฟซี
ณัฐวุฒิครับ เราเปิดเข้ามาเตียโก้โอ้โห มา โอ้ยได้ช้าจ่อๆแล้วครับ เอาครับโยกิบัมบะเปิดเตะมุมเข้ามาได้มงโอ้โหถากเสาออกไปครับ มาที่ยูกิบัมบะเปิดออกมาด้านขวาครับคุสตาโว คุสตาโวหันหน้าใส่แล้วเลี้ยงจี้ครับ แล้วเปิดซ้ายออกมาครับเอาละครับเจจินเจจินยอดได้มงแล้วก็โอ้โห ไม่ผ่านผู้รักษาประตูอย่างอิทธิพลครับโอ้ยพุ่งเซฟเอาไม่ได้ครับรับติดมือเลยครับ ณัฐยศครับเปิดเข้ามายังดักไว้ได้ครับ จังหวะสองเป็นของเชียงเอ่อเชียงใหม่ครับ เอาครับสุพรรณครับได้ย้อนเลยครับกุสตาโวกุสตาโวออกมาซ้ายที่เตียโก้เตียโก้ได้จี้ครับเตียโก้เตียโก้โยกโยกซ้ายโยกซ้ายแล้วยิงเลยครับโอ้โห โอ้ตามทีมเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยเตียโก้เอนริเก้ โอ้โห นี่เลยครับทีเด็ดของเขาครับ ว่า signature เลยครับ โยกด้วยซ้ายแล้วซัดด้วยซ้ายเลยครับโอ้เสยเพดานตะข่ายเข้าไปครับ โอ้ยในนาทีที่หกสิบครับนี่ครับคุสโวให้ขึ้นมาครับแล้วเตียโก้ครับ มีพื้นที่มีเวลาครับ โยกซ้ายในที่ตัวเองถนัดครับแล้วก็ตัดสินใจซัดด้วยซ้ายเลยครับโอ้โหเสาแรกครับเบียด มุมเสาแรกเข้าไปครับโอ้โห สุดๆจริงๆครับจังหวะนี้ของเตียโก้รีเก้ โอ้โหยิงได้งามหยดมากๆครับ ยังไงครับออกมาด้านขวาครับณัฐยศครับ แล้วให้ขึ้นมาที่ทางด้านเซโลจูเนียร์ครับเซโลจูเนียร์แตะแล้วโยกซ้ายมา ย้อนคืนมาแล้วก็ยิงโอ้ เข้าไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห กิติศักดิ์ครับนี่ครับ จังหวะแทงทะลุขึ้นมานะครับ แล้วเซริโอจูเนียร์วิ่งไปรับครับจากด้านขวานะครับก่อนจะหลอกหนึ่งจังหวะแล้วแตะเข้าซ้ายนะครับ แล้วก็คืนมาที่กิติศักดิ์นะครับที่วิ่งไปประจำตำแหน่งครับก่อนจะยิงหักข้อเข้าไปครับเข้าเสาไกลครับขยับขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ เอาละครับ เริ่มเล่นกันต่อครับ ประตูสองประตูต่อหนึ่งนะครับจากทางด้านเกียรติศักดิ์นะครับ เราพลิกออกซ้ายมาสวยครับรัชนนท์ รัชนนท์เปิดเข้ามาคุณซาวะได้บอกโอ้โห ว่าถากเสาไกลออกไปครับอืมเกือบได้ประตูตีเสมอเหมือนกันครับสุพรรณบุรีครับ เชียงใหม่ เอฟ ซี นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เราเปิดขึ้นมาครับจังหวะนี้ครับทะลุขึ้นมาสวยเลยครับแล้วแตะเข้าบาร์ก่อนจะยิงติดทางด้านสาวิตคำเปียมออกไปครับ ครับ เอาครับขึ้นมาครับเจษฎากร เจษฎากรหลอกสวยครับ เจษฎากรเอาตัวบังไว้ก่อนแล้วเอ้าแล้วเล่นได้ครับจังหวะนี้ ย้อนมาแล้วก็ยิงตัวนี้แล้วโอ้ยจะแย่ไม่ได้ครับทางด้าน สุพรรณบุรีนะครับโดยอานนท์ประสงค์พรนะครับ ณัฐวุฒิครับหลอกสวยครับจังหวะนี้ ให้ออกมาที่นิรุตนิรุตให้ต่อที่รัชนนท์ รัชนนท์ขยับขึ้นมา รัชนนท์เปิดเองครับย้อยย้อยมาให้เตียโคกโคกอ้าวแปะเอาไว้ก่อนจังหวะหนึ่งครับแล้วก็ มาทิ้งตัวรับไว้ได้ครับ เจษฎากรพลิกเล่นเองสวยครับจังหวะนี้ครับ ออกมาซ้ายที่รัชนนท์เปิดเน้นๆหน่อยครับเปิดโค้งเข้ามาแล้วได้บง ยังสกัดเอาไว้ได้ครับหัวทิ้งไปเลยครับ แล้วก็จบเกมครับเป็นทางด้านเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ บุกมาชนะ Suphanburi เอฟซีถึงบ้านเลยครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ในตารางการแข่งขัน ผลการแข่งขันสุพรรณบุรีเอฟซีหนึ่ง
โดย เชียงใหม่ เอฟ ซีครับได้ประตูขึ้นนำจาก
เชียงใหม่เอฟซีสอง
สุประชัยผู้ทองนะครับ
ขอบคุณแฟนบอลเลือดสุพรรณและแฟนบอลเชียงใหม่เอฟซีทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ในนาทีที่
หากมีข้อผิดพลาดประการใดทีมงานก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยส่วนวันนี้ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและมีความสุขด้วยกันครับ
สิบสามนะครับ ก่อนที่ครึ่งหลังสุพรรณบุรีครับจะมาตีเสมอได้จากทางด้านติโก้เอริเก้ครับในนาทีที่หกสิบนะครับลงมาเป็นตัวสำรองนะครับ
ส่วนนัดต่อไปครับจะเตรียมเจอกับสุพรรณบุรีเอฟซี
แล้วก็จากนั้นครับไม่ถึงสิบนาทีครับ
เป็นเจ้าบ้าน เปิดบ้านต้อนรับการเยือนโรมันจากพัทูยายูไนเต็ด
เชียงใหม่เอฟซีครับมาได้ประต พลิกแซงนำสองประตูต่อหนึ่งครับ
สิบแปดนาฬิกาครับที่สนามสุพรรณบุรีสเตเดียม
จากทางด้านกิติศักดิ์ นันทวิเชียรฤทธิ์นะครับจากการเปิดเลของ
ฝากโปรแกรม ที่เหลือทั้งหมดครับเราจะเป็นเจ้าบ้านรับการมากัน
สเตนเดโอจูเนียร์นะครับ